สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสีมาแบ่งปันอีกเช่นเคยครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ เอ่อ ที่เห็นอยู่นี้เป็นงานหัวนะครับ งานหัวที่เอามาขึ้นกระถางให้นะครับนะฮะ แล้วเราก็ แบ่งปันนะครับ อันนี้เป็นไม้ ไม้ตัวเก่านะครับ เป็นวังสำราญนะครับ งานหัวเนาะครับผมใครที่สายทำจำนวนนะครับ วันนี้ แบ่งให้นะครับ วังสำราญนะครับผมนะฮะ ตัวนี้หน้าเทพเลยนะครับ แบ่งอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ พร้อมผ่านะครับ นี่ก็น่าจะรวมๆยี่สิบชิ้นนะครับนะถ้าใครสายทำจำนวนนะครับ เทราปาตีนะครับ มีอยู่ต้นเดียวจริงๆครับนะฮะ จริงๆมีสองต้นนะ แต่ครั้นี้อีกต้นนึงก็ยังไม่ไม่แทงใบนะครับ ผมไปปลูกปลูกอยู่ ในแปลงนะครับผม อันนี้ขึ้นมาแล้วเราก็เอามาใส่กระถางตั้งแต่ใบแรกนะครับ นะฮะ เทราปาตีเป็น เป็นไม้ที่สวยนะครับนะฮะสวย พอกัดสีแล้วนี่แบบมีเสน่ห์มากเลยนะครับ กัดกัดลึกอะครับผมนะฮะ นะใบแรกนี่แบบ หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะฮะ อย่างก็ไม้แบบพลาสติกเลยนะครับนะครับ เทราปาตีแผงนะครับ งานหัวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งทั้งกระถางนะครับ นะใครที่ยังไม่มีพันพันที่มันเป็นแบบแผงเนาะครับผมถ้าตัวนี้ตอบโจทย์ใครอยากเก็บนะครับผมแบ่งให้อยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาเป็นตระกูลหงนะครับผมนะฮะตระกูลหงนะครับ เอ่อนี่ก็งานหัวนะครับงานหัวที่ขึ้นจากแปลงนะครับผมแล้วก็นำมาแบ่งปันนะครับใครที่สาย dark เป็นตระกูลหงดำนะครับผมนะฮะครับแบ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับงานหัวนะครับผมแบ่งเบาๆนะครับแบ่งในราคาแบบห่อตุ้มนะครับผมนะฮะแต่ผมส่งให้ทั้งกระถางนะครับนี่ก็หงหงดำนะครับผมนะฮะเป็นตระกูลหงเพลิงนะครับผมแต่ครั้นี้ เขายังไม่มีชื่อที่ตั้งใหม่นะครับเราก็เลี้ยงไว้ปีกว่าแล้วนะครับผมขึ้นขึ้นลงลงกับกระถางระหว่างแปลงกับกระถางอันนี้ก็ขึ้นมากระถางอย่างเก่านะครับ นะฮะ แบบนี้นะครับนะฮะสองพันนี้นะครับ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับผมเป็นงานหัวนะเอาไปผ่าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ใส่กระถางสีไม่ได้เฉพาะหัวเขานะครับ หัวเขาใหญ่มากนะครับอยู่ในกระถางแปดผมก็เลย โหลดให้มานะฮะพี่จะแบ่งปันนะฮะในราคาเบาๆนะครับ มณีล้อมเพชรแผงนะครับผมนะฮะมณีล้อมเพชรแผงกระถางนี้นะครับแบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาท เอ่อ ทำจำนวนได้เลยนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะฮะแล้วไม้ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะ เดินทางแล้วจะ เอ่อตายหรือสุดไปนะครับเพราะว่าไม้เลี้ยงนอกตู้อยู่นะฮะไม้แข็งแรงนะครับผม นะอันนี้ก็ได้ครับผมรวมๆยี่สิบชิ้นนะครับ เห็นว่าจะมีต้นเล็กๆอย่างนี้นะฮะแต่น้องอยู่ในกระถาง แปดนะซุดไปนะฮะแล้วผมก็ รื้อดูหัวนะฮะแล้วก็ เอามาแบ่งนะครับผมนะฮะไม่รู้จะ ขายแบบไหนเนาะก็เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะคลิปนี้นะครับ เอางานหัวให้นะครับเปิดหัวคลิปนะครับผม นะฮะ ดาราแผงเลกาซี่นะครับผมงานหัวนำไปผ่าได้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะฮะเอาไปทำจำนวนกันนะครับผมนี่ก็ทำจำนวนนะครับผม เป็นหงดารุณนะครับผมหงดารุณเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาท กว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้นะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับผมเป็นไม้ข้ามปีหมดนะครับผมนะอันนี้ก็ หนึ่งร้อยบาทเป็นงานหน่อนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมใบหอกนะฮะ นี่ก็เป็นใบหอกนะครับผมใบหอกนะฮะ สวยๆนะครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับงานหัวนะวันนี้งานหัวโชว์ก่อนนะครับผมนะฮะเผื่อท่านใดสนใจจะไปทำจำนวนนะฮะต้อนรับ ฝน อ่าเดี๋ยวมาดูในตู้นิดนึงนะครับนะไม้ rare item นะครับตัวใหม่ๆเนาะอ่าที่กำลังนิยมในขณะนี้นะครับสาวสายไหมนะครับผม อ่า กระถางนี้มีสองสีนะครับผมนะฮะ ครับนี่นะครับ สาวสายไหมนะครับผมนะครับแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาท นะครับสาวสายไหมกระถางสี่ล้นๆนะครับผม มีมาให้สองกระถางนะครับผมนะฮะ ดูนะครับ สวยเอามากๆนะครับผมนะฮะทรงดีเลยนะครับผมไปขึ้นกระถางหกกันนะครับ นะฮะสาวสายไหมหนึ่งร้อยบาทนะครับมีมาแบ่งสองกระถางนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นอึ่งฝากรักนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับอึ่งฝากรัก สามมุกเนาะสามมุกสวยมากเลยนะครับ แล้วยังเป็นไม้ใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะ แต่ต้นนี้ผมขายไม่ได้ไม่ได้มานานแล้วเนาะแล้วก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะฮะจนเขาแบบ ดูแบบทรงเขาดีเลยนะนะฮะ เราก็แบ่งปันในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมมาตั้งแต่กระถางสี่เนาะกระถางสี่แล้วก็เนี่ยตั้งแต่ใบใบเนี่ยยังเหลือใบนึงนะครับยังเหลืออยู่ใบนึงนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นนะผมเห็นว่าเขาสวยเม็ดสวยสวยกว่าเกาะเกร็ดอีกนะครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะสามมุกเขามีชื่อว่าสามมุกนะเป็นไม้ใหม่ นะฮะและหลอดใหม่นี่ไม่น่าผิดหวังนะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้ทรงนี้เป็นทรงคอมแพคนะฮะนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามมุกนะครับผมนะฮะคุณลุงคุณป้านะครับ อ่าวังสำราญนะครับผมวังสำราญนะวังสำราญ อันนู้นแบบ เอาใบจะทิ้งหน่อยอ่ะวังสำราญกระถางนี้ให้อยู่ที่ สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ โอ้โหเหลืองทองเลยเนาะหลอดใหม่ของเขานะฮะ วังสำราญนะครับนะฮะ เออกระถางนี้เป็น ซันชายนะครับผมซันชาย ซันชายให้หนึ่งร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับซันชายไม้แลตัว เก่าเนาะครับผม เออขายอะไรดีต่อนะ นะ อ่ะกระถางนี้เป็น เป็นไม้ตัวกลางเก่ากลางใหม่นะครับผมเทพ เทพชุมนุมนะครับผมนะครับในราคา เอ่อหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเทพชุมนุมนะครับเอาไปโพสต์ขายได้นะครับเขาขายกันหลายตังค์อยู่ตอนนี้มันเป็นเอ่อมันเป็นตัวแผงนะครับสองสีนะฮะหายากนะครับ ครับกระถางนี้ผมแบ่งให้อยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบพอครับผมนะฮะเท่าทุนนะครับ เป็นไม้ที่รับมาจากสวนอื่นเนาะครับผม อันนี้ก็กำลังเป็นกระแสมาแรงนะครับผมนะฮะไม้เก่าดีดกลับนะครับเนี่ยอ่าเพราะว่า จีนเขาชอบนะครับผมลูกกรมหลวงชุมพรนะครับผมลูกกรมหลวงนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทลูกกรมหลวงทำยากอีกตัวนะฮะ ต่อมาก็เป็นเทพเจ้าลกนะครับผมนะครับเทพเจ้าลก ผมดูเผินๆแล้วหลอดใหม่นี้มาติดๆแล้วนะครับเทพเจ้าลกต้นนี้นะฮะ ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่แล้วเนาะ ลกโอ้ เนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่านะหลอดใหม่นี่สุดเทพเลยนะครับผมนะฮะสองร้อยห้าสิบบาท เนี่ย ตัวนี้น่าตั้งแม่มากเลยแต่อัษฎาวุธไม่มีตังค์จะเก็บตังค์ไป ไปเกาหลีครับผมนะฮะอัษฎาวุธจะไปเกาหลีเลยนะครับผมไปเช้าเย็นกลับครับผมคุณผู้ชม <laughs> ไปขายกล้วยทอดครับผมนะฮะ ขายบอลไม่ค่อยดีนะ <laughs> อ่ะ Infinity นะครับผมนะฮะคุณลุงคุณป้าครับผม Infinity เป็นไม้ใหม่ใบป้อมๆนะครับดูหลอดใหม่นะครับอย่างเทพเลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้ผมแบ่งให้เท่าทุนนะสองร้อยห้าสิบบาทผมจับไม้อ่ะบางทีผมจับไม้จากสวนอื่นเนี่ยเอามาเอามาขึ้นไลฟ์ให้นะครับจับไม้ต้องจับแบบหน้าแบบเบ้าเลยนะครับผมดับดับติดติดไม่ต้องเอามาครับผมนะฮะเพราะว่ามันจะวันนั้นก็ยังขายแทบไม่ออกเนาะนะเพราะว่าคนกระแส YouTube เราเริ่มน้อยลงนะปัญหาเกิดจากที่ว่าแต่ละจังหวัดจะมี อุทกภัยนะครับผมนะฮะอ่ะ ใครที่พอเลี้ยงได้ต้นนี้นะครับหน้าเทพๆนะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาท Infinity นะครับผมนะฮะชื่อภาษาฝรั่งนะครับผมนะฮะ ขาดซื้อไม่ได้วันนี้นะครับเอาไซส์ตั้งแม่ให้เลยนะครับผมนะครับอัษฎาวุธจะเก็บตังค์ไปเอ่อ ที่เกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้ไปอยู่เกาหลีใต้สักวันหนึ่งครับไปเช้าเย็นกลับนะครับ นะฮะ ขอตังค่ารถหน่อยนะครับผมนะครับ เอ่อกระถางนี้เป็นมิเนียนนะครับผมใบกลมบล็อกเลยนะครับหากลมกว่านี้ก็คงจะหายากครับผมนะครับและนี่เป็นตัวแผงนะครับแบ่งในราคาต้นทุนไปเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทไซส์ใหญ่ไซส์โตมโหฬารนะครับผม นะฮะ โอ้ลืมชื่อเฉยเลยกาแฟน้อยครับผม <laughs> นะ ต่อมาเป็นไม้ใบกลมนะครับเป็นคู่ฝักของอมยิ้มนะครับผมนะฮะเป็นคู่ฝักของอมยิ้มนะครับผมนะฮะ อ่ะกลมบล็อกนะครับผมนะแล้วแหลบทองเลยนะครับใครขอดูต้นแม่ได้นะครับผมเนาะ นะ ด่างใบกลมนะฮะข้าวโพดขายกันเป็นพันนะครับอัษฎาวุธทำจำนวนได้นะครับผมนะฮะแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับได้มา สิบชิ้นแต่ไม่ด่างเท่านี้หรอกนะครับต้นนี้เป็นต้นแรกของมีดผมนะครับผมนะครับซื้อแม่มาแปดร้อยตั้งแต่กระถางสี่เลี้ยงจนใหญ่แล้วก็ผ่านะครับ เนาะเป็นคู่ฝักของอมยิ้มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ คุณคุณป้าที่มีช่องทางไปต่อได้นะครับผมนะจัดไปนะ ต้นนี้ผมฟูมฟักมาเลยเนี่ยตัวช็อกโกแลตนะฮะช็อกโกแลตมิ้นท์เนาะ ช็อกโกแลตมิ้นท์เป็นลูกตาลนะครับผม ลูกตาลมิ้นท์นะครับผมนะฮะเขาเรียกว่าช็อกโกแลตนะครับผมนะแต่บางคนเห็นว่า มันสูงไปเนาะแต่เขาเล่นกันจริงๆนะครับผมนะฮะผมก็รอต่างชาติเข้านะครับรอไม่ไหวผมจะไปเกาหลีแล้วนะครับผมนะ นะ ขายไม้ก็อย่างนี้แหละครับผมแต่ก็อยู่อยู่ด้วยกันต่อนะครับ เป็นลูกตาลนะครับผมเป็นลูกตาลมิ้นท์นะครับนะดูนะครับลูกตาลมิ้นท์ช็อกโกแลตนะครับผมนะเราก็เอามานำเสนออีกสักครั้งพอเห็นหลอดใหม่มา กลายเป็นแบบขาว ขาวเหลืองๆอ่ะสงสัยเนาะ เก้าร้อยห้าสิบบาทว่าราคาเลยนะครับ นะเรื่องเงียบนะฮะ เก้าร้อยห้าสิบบาทเอาลูกตาล ลูกตาลนะดูแลจะมาน้อยนะครับผมนะฮะ ปีศาจแผงลูกตาลนะครับผมนะครับ เนี่ยแผงไปแผงกลับแผงไปแผงกลับแต่เขายังเล็กอยู่นะครับผมนะฮะแบ่งนะแบ่งกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปลองดูนะครับผมนะฮะ ดูนะอันนี้เปิดมาแล้วลูกตาลนะลูกตาลเปิดมาแล้วใบป้อมล่อมเลยนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะต้นไหนก่อนก็ได้นะครับผมใครได้ก่อนก็ดีใจด้วยครับ ต่อมาเป็นธิดาลูซีเฟอร์นะครับธิดาลูซิเฟอร์ เนี่ย ธิดาลูซิเฟอร์ที่บ้านที่บ้านนะครับ ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยมันแบบ นะมันติดแม่นะครับผมแม่ไม่ต้องตกใจนะครับติดแม่นะฮะหลอดใหม่มาโคตรเก่งเลยนะครับผมธิดาลูซิเฟอร์กระถางนี้นะครับ ทรงอย่างกระหน่อไม่ใช่หน่อนะครับแต่เป็นชิ้นเคี้ยวนะครับผมนะฮะมันชิ้นใหญ่เนาะ อ่ากระถางนี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทธิดาลูซีเฟอร์นะครับผมนะฮะ หลอดใหม่สวยจริงๆนะครับโอ้ เหมือนก็เป็นมันมีเลขเนาะเลข นะหาดูเอานะครับ อ่ะลูกตาลนะครับลูกตาลเบิ้ลๆเลยนะนะครับผมลูกตาลใครที่ มันเป็นไม้กระแสนะครับผมนะฮะอาจจะมีราคานิดนึงตัวนี้นะผมแบ่งให้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะ ไม่ได้อะไรหรอกนะได้ขายนะฮะจริงๆเขาเล่นกันแพงอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทลูกตาลหวานๆนะครับผมนะฮะ ปีศาจว่างั้นเถอะนะฮะ หรือไม่ไหวยังไงนะผมเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่เล็กนะตอนนี้นะฮะก็ได้มาราคาสูงอยู่เดี๋ยวแบ่งให้เบาๆนะครับ แบ่งให้แบบเอาค่ารถไป เกาหลีนะฮะ ลูกตาลตัวนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับลูกตาลตัวนี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับคุณลุงป้านะครับ เลี้ยงดูนะครับผมนะฮะเลี้ยงดู หรือว่าจะเอาใบจีบเนาะเป็นลูกตาลแผงใบจีบนะฮะ มีอยู่สองหน้านะครับผมใบจีบกระถางละสองร้อยเก้าสิบบาทกระถางละสองร้อยเก้าสิบบาทลูกตาลใบจีบนะครับปีศาจแผงลูกตาลนะครับ เออ ไม้ นะฮะ ลูกไม้บอกตรงลูกไม้ยังรอการตั้งชื่ออยู่นะครับใครสนใจกระถางนี้ผมแบ่งให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะพอได้ค่ารถไป เกาหลีใต้นะครับ รถนะครับรถแผงหายากอยู่นะครับผมรถแผง รถหลอดใหม่ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ เอาในราคาที่ยังลุ้นหลอดใหม่อยู่เนาะกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทรถแผง นะเดี๋ยวผมมีรถเดิมให้นะครับรถเดิมให้แต่เอาเอาราคาเบาๆให้นะครับ เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ สิบสามสิบฝนมาทุกวันเลยครับผม วันนี้ไม่แน่ใจว่าตลาดที่บ้านนะครับที่ที่ผมไปส่งไปรษณีย์ น้ำอาจจะท่วมเซเว่นนะครับ อ่ะ อันนี้ขาวสะอาดจุลเลยนะครับเป็นเอ่อ เหนือดวง โอ้มีต้นเดียวด้วยเนาะอันนี้เอาใบหอกอันนี้ไปแล้วกันนะครับใบหอกเฮียใช้นะครับผมนะครับด่างแบบนี้นะครับด่างสวยๆแบบนี้นะฮะกระถางนี้แบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับ เนี่ยปีศาจลูกตาลอยู่นี่นะครับถังแปดหกร้อยห้าสิบนะครับผ่าได้เลยนะหัวเบลเลอร์เลย เออ เดี๋ยวเนาะอ่ะสงสัยไม่อำนวยเดี๋ยว เปิดตู้ไม่ได้ เปิดตู้ไม่ได้ก็ไม่นะ อีกมือนึงมันไม่ว่างเนาะ ครับ ฝนมาก็ไหลแล้วเนาะ ครูบ้าก็รออยู่เนาะก็คุยกันก็พอดีผ่านเวลาผ่านไม่ผ่านเดียว เอาดารุมะนะครับผมดารุมะดารุมะนะครับ เอ่อขอแบ่งอยู่ที่สองร้อยนะครับสี่กระถางนะครับผมเลี้ยงใหญ่เลยเนาะผมก็ขอค่าค่าเลี้ยงดูหน่อยนะครับเลี้ยงมาเดินฝ่าแล้วนะครับตั้งแต่กระถางสี่ขึ้นกระถางห้าล้นกระถางห้าอีกแล้วเนาะดารุมะนะครับไม่ใช่นารูโตะนะครับแต่มัน เนาะแต่มันสวยนะดารุมะสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับดารุมะนะครับผม มันอาจจะขายสูงขึ้นนะครับตอนนี้มันแบบ โหเลี้ยงเขาเหนื่อยมากแล้วเขาเลี้ยงยากอยู่ครับอ่ะ สาวสายไหมนะหนึ่งกระถางนะครับผมสาวสายไหม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ้าวทำไมขายแพงกว่าสองต้นแรก มันขึ้นกระถางอันนั้นไปแล้วเนาะขึ้นกระถางห้าเครื่องไปแล้วนะครับผม สาวสายไหมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับ เออ อมยิ้มนะครับแยกหน่ออมยิ้มแยกหน่อ นะครับ กระถางนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นหน่อนะครับผม ขายกันเป็นพันนะนะครับผมนะเท่าไหร่ก็ไม่พอขายอัษฎาวุฒิเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เนาะไปจังหวัดพิจิตรเขาแบ่งให้มาเอาเขาให้มาตั้งแม่แหละ แต่ทีนี้เราไม่ค่อยมีตังค์เนาะเราก็ไม่ตั้งละขายเลย อ่า <laughs> พอจะไลฟ์จริงๆผม ไม่ได้เตรียมตัวนะครับรู้ป่ะ คงได้แค่นี้นะครับ นะ อ่ะต้นนี้นะครับผมไม้แบบ ไม้ขายสิทธิ์มาเนาะ เออ ไม้เมล็ดอะนะครับขึ้นแปดแล้วเนาะ ใครเห็นด้วยก็เอาไปนะครับสองร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนะครับ ไม้เมล็ดนะครับหน้าหวานเจี๊ยบเลยนะครับมันเป็นทรงเตี้ยนะครับผมทรงเตี้ยนะฮะ บางครั้งคนชอบทรงทรงแบบสูงๆเนาะก็อาจจะไม่ชอบเนาะเออบางคนชอบไม้เลี้ยงไม้เตี้ยๆน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้อายุเยอะแล้วนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทอัษฎาวุธให้นะครับผมนะ อืมอ่า ครับ ฝนมาแล้วครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดู จนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ